รีวิวค่าพลัง
ชื่อ Totti นะคะ
ถ้าเวลตันรวม booster เรียบร้อยหน้าการ์ดที่ หนึ่งร้อยสาม มาเนี่ย เอ เอฟ มาในสไตล์คลาสสิก number ten สามารถเล่นได้หมด สาม ตำแหน่งนะครับ ตัวเกมบอกว่าถ้ายืนหน้าต่ำเนี่ยทะลุไปที่ หนึ่งร้อยห้า เลยนะจ๊ะโอ้โหค่าพลังแฝงยังตึงนะฮะ โอเคเดี๋ยวลองดูค่าพลังการอัพแบบ auto ก่อน การทำเกมรุกเนี่ยใช้ได้เลยนะครับเลี้ยงบอลความสามารถดีมากจ่ายบอลดีมากจบสกอร์คมกริบตั้งเตะปั่นโค้งก็ดีมากนะครับ speed ใช้ได้นะเนี่ยในส่วนของ low body นี่คือดีหมดเลยนะแปดสิบ กว่า ในส่วนของ Dexterity นะครับ speed ต้นกับ balance เก้าสิบ นะครับแล้วก็ร่างนี้ไม่บางนะฮะค่อนข้างแข็งใช้ได้นะครับแข็งแกร่งอยู่ที่ เจ็ดสิบหก เลย อันนี้เนี่ยผมก็จะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าที่เคยมานะเป็นร่างที่ตัน ร้อยสาม เหมือนกันเลย จะเห็นได้ว่าร่าง ร้อยสาม เนี่ยจะมีค่าพลังในส่วนของเกมรับที่ดีกว่านะแต่ว่าร่างใหม่ก็จะมีball control นะครับส่งสั้นเออแล้วก็ความเร็วอะไรเงี้ยที่ดีกว่า แต่ว่าไม่ถึงกับดีกว่าแบบโดดไปไกลนะก็สำหรับมุมมองผมมองว่าใครที่มีร่างเก่าอยู่แล้ว ใช้ร่างเก่าได้นะครับค่าพลังมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น สำหรับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังของ Totti เนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่ามีเยอะแยะมากมายก่ายกองมหาศาลนะครับ ขึ้นอยู่กับเราอยากจะปรับเลยแต่ว่าแนวทางหนึ่งที่ผมจะเชียร์แล้วกันเนาะอาจจะลด passing ลงสักแต้มนะครับลด dribbling ลงสักแต้มเนาะไปเพิ่มในส่วนของ shooting นะครับสักหนึ่งแต้มแล้วก็ที่เหลืออาจจะไปเพิ่มในส่วนของ dexterity หรือไม่ก็เพิ่มในส่วนของ low body แบบนี้นะครับก็ได้นะหรือใครอยากจะลด dribbling นิดนึงแล้วไปเพิ่ม dexterity ให้มันแบบว่ากลายเป็น เก้าสิบ อย่างเงี้ยก็ยังได้นะครับแต่ผมเอาประมาณนี้เลยกันนะไม่ต้องปรับเยอะเนาะก็ได้ส่วนของ low body kicking power ที่เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับผมมุมมองผมผมมองว่า Totti ค่าพลังโหดไหมอ้าวจริงๆโหดนะ โหดใช้ได้เลยนะครับ แต่ปัญหาเลยคือมาในสไตล์คลาสสิก number ten ซึ่งไม่ใช่สไตล์ meta ของผู้เล่นในภาคนี้ในเกมนี้นะครับ เป็นสไตล์หนึ่งที่แอบเล่นค่อนข้างยากถึงแม้ค่าพลังดีแต่ผมไม่ค่อยเชียร์